สวัสดีครับ ซ่อมกีตาร์ขอนแก่นพาเข้าดูงานอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นงาน ปรับแต่ง action กีตาร์ FG Series เป็น Vintage Series นะครับ ของญี่ปุ่นเก่า FG Series เนี่ยมีการ ต้องเซตแล้วก็ปรับแต่งเป็นกรณีพิเศษตามสไตล์กีตาร์ของเขานะครับ เพื่อให้ได้ action ที่ดี action คือความสูงสายณบริเวณ fret 12 นะครับ คอกีตาร์ตัวนี้ neck relief ปล่อยไว้ที่ 0.006 นิ้วนะครับ กีตาร์ถูกทำการแก้ในเรื่องของ ร่องสะพานสาย saddle แล้วก็ชุดสะพานสายนะครับ เพื่อให้ได้ค่า action ที่ดี สายที่ใช้เป็น D'Addario XF นะครับ เป็นสายเคลือบกันสนิมตัวนี้นะครับ 1152 เดี๋ยวมาดูว่า action เป็นยังไงบ้าง ความสูงสาย nut ทาง shop แก้ให้ด้วยนะครับ nut ตั้งคอให้ fret ยังใช้ได้อยู่ อนุโลมให้ใช้ไปก่อนนะครับ ในอนาคตเล่นไปสักปี 2 ปีค่อยทำการเปลี่ยนก็ยังไม่สายนะครับ ตอนนี้ fret มันดีอยู่นะครับ เป็น fret เก่าติดตัว fret ดั้งเดิมเลย fret คุณภาพดีนะครับ fret ยามาฮ่าเก่า action คือความสูงสายนะครับ ตอนแรกเนี่ยในระหว่างการ set up เนี่ยเราดึงสาย string guide ทาง shop ทำแบบนั้นนะครับ ดึงสาย string guide 1 2 แล้วก็ 5 6 ไว้ 3 4เนี่ยถอดออก เป้าหมาย target ที่วางไว้เนี่ยจะเซต 1E อยู่ที่ 0.07 แล้วก็ 6E อยู่ที่ 0.09 นะครับ เป็น action ที่พอเหมาะกับกีตาร์ตัวนี้ เล่นสบายนะครับ หลังจากการเปลี่ยนสายตั้งสายเรียบร้อยนะครับ ทีนี้มาดู action ที่วางไว้นะครับว่าจะได้ตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ไหม เครื่องมือที่ใช้วัดเป็น SteelMax Mega นะครับ 6E ครับ อยู่ที่ 0.09 ค่านี้นะครับ แล้วก็ 1E ครับ ค่านี้นะครับ 0.07 ตาม เซตตามเป้าหมายที่วางไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เวลาเราทำงานกีตาร์เวลาเราทำเยอะๆนะครับ ปรับแต่งกีตาร์ปรับแต่งเยอะเนี่ย เราจะมีมุมมอง แล้วก็จะพอรู้นะครับว่ากีตาร์เนี่ยปรับไปประมาณไหน กีตาร์จะเสียงดี ปรับไปประมาณไหนกีตาร์จะเล่นง่ายนะครับ และที่สำคัญคือถ้ามองงานออกมันก็จะแก้ในลักษณะที่ คล้ายๆกันนะครับ เป็นกีตาร์ตระกูลนี้นะครับ ตระกูล FG Series เนี่ยแก้แบบนี้แล้ว action จะได้แบบนี้เล่นดีนะครับ เล่นดีเสียงดีด้วย เพราะเดิมทีนี่มันสูงมาก สูงมากตึงมากนะครับ ตอนนี้ก็ทำการ ปรับแก้ให้มันเล่นง่ายเล่นสบายแล้วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ